ถ้าเห็นปรมัตถสภาวธรรม ต้องเห็นลึกว่า ตัวกูคือธาตุที่ประชุมกันอยู่ พุทธบริษัทต้องรู้ถึงขั้นปรมัตถสภาวธรรม ที่รู้สึกว่านั่นนี่เป็นตัวกู เป็นของกู นั่นแหละ คือไม่มีความเห็นในชั้นที่เป็นปรมัตถสภาวธรรมเสียเลย สภาวธรรมแปลว่า ธรรมชาติที่เป็นอยู่เอง หรือธรรมดาก็ได้ ความเป็นธรรมดานั่นเอง คือธรรมชาติที่เป็นอยู่เอง ปรมัตถะแปลว่า มีอรรถะอันลึกซึ้ง มีความหมายที่ลึกซึ้ง อย่างเรา เห็นก็มักจะเห็นเป็นคน เป็นตัวฉัน เป็นตัวกู หรือเป็นของกู เห็นกันเท่านี้ อย่างนี้ไม่มีปรมัตถสภาวธรรมที่เห็นเลย เมื่อเห็นลึกลงไป ลงไปว่า ที่ว่าตัวกูนี่คือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ประชุมกันอยู่ หรือธาตุทั้งหลายประชุมกันอยู่ โดยชื่อเรียกอย่างนั้น อย่างนี้ ล้วนแต่เป็นธาตุทั้งนั้น นี่ก็เรียกว่าเริ่มเห็นแล้ว เห็นปรมัตถสภาวธรรมบ้างแล้ว แล้วก็มีหน้าที่ที่จะต้องเห็นต่อไปอีก ให้ละเอียดละออที่สุด และลึกซึ้งที่สุด นี่เป็นเหตุที่ทำให้อาตมาต้องพูดถึงเรื่องนี้อย่างซ้ำๆซากๆจนท่านทั้งหลายรำคาญ ครั้งที่หนึ่งก็พูดเรื่องธาตุ ที่สองก็พูดเรื่องธาตุ ที่สามก็พูดเรื่องธาตุ มาครั้งที่สี่นี้ก็ยังพูดเรื่องธาตุ ขอให้สังเกตดูดีๆว่ามิได้พูดซ้ำกันไป อย่างที่เรียกว่าไม่มีอะไรแปลกออกไปเสียเลย จะมีแปลกออกไป แปลกออกไป โดยรายละเอียดจากคำว่าธาตุตัวเดียวเท่านั้น แยกแตกออกไปโดยรายละเอียด โดยประเภทก็มี โดยลักษณะก็มี โดยความลึกลับซับซ้อน อะไรต่างๆก็มี เราจึงเข้าใจคำว่า ปรมัตถสภาวธรรมได้มากขึ้น เพราะมองลึกขึ้นไปทุกที จนไม่เห็นสัตว์ บุคคล ตัวตน เป็นสักว่าธาตุ เป็นสักว่าอายตนะ เป็นสักว่าขันธ์ เป็นสักว่าเหตุปัจจัย ซึ่งปรุงแต่งกันขึ้นมาเป็นความทุกข์ ถ้าผู้ใดเห็นอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา ก็เรียกว่าเห็นความจริงของจริงที่เห็นยากหรือลึกซึ้งอยู่ตลอดเวลา นี่ก็ทำให้ไม่เที่ยวยึดมั่นถือมั่น นี่จนเกิดความรัก ความโกรธ ความเกลียด ความกลัว ประโยชน์อย่างนี้ ลักษณะของปรมัตถ์ก็คือให้เห็นจริงยิ่งขึ้นไป ทุกที อย่างเราเอาโอ่งมาลูกหนึ่ง ก็ดูว่ามันเป็นโอ่ง อย่างนี้ก็เรียกว่าเห็นเท่าที่ตาเห็น แต่ถ้าเอามาดูจนถึงรู้ว่า โอ่งนี่ประกอบขึ้นด้วยดิน ซึ่งเมื่อก่อนเป็นดินที่ในทุ่งนา เขาเอามาทำอย่างนั้นอย่างนี้ ตกแต่งจนปั้นเป็นรูปโอ่งได้ แล้วไปเผาไฟ ก็ทำมาในลักษณะที่เห็นอยู่ ที่เราเรียกว่าโอ่ง ถ้าเห็นโอ่งก็เห็นของผิวเผินธรรมดา ถ้าเห็นธาตุดิน เห็นธาตุปัจจัยที่ทำการเปลี่ยนแปลงดินนั้น จนมาเป็นรูปโอ่งอยู่ที่ตรงนี้ นี่คือเห็นในแง่ของปรมัตถสภาวธรรม เห็นในแง่ปรมัตถ์นี่ฉลาดกว่า ทำอะไรได้เกี่ยวกับโอ่งลูกนั้นดีกว่าก็ได้ แม้แต่จะแก้ไข จะซ่อมแซม จะทำอะไรก็ทำได้ดีกว่า และจะไม่ดีใจ ไม่เสียใจ แม้ว่าโอ่งจะต้องแตกออกไป อย่างนี้ การเห็นสภาวธรรมในชั้นปรมัตถ์นั้น ก็คือเห็นความจริงที่จะทำให้เราไม่ยึดมั่นถือมั่น ถ้าไม่เห็นปรมัตถสภาวธรรมแล้ว ก็พร้อมจะยึดมั่นไปเสียทุกสิ่งทุกอย่าง นี่ว่ากันโดยประโยชน์ เป็นอย่างนี้ นี่เราลองคิดดูเองว่าเราเดี๋ยวนี้น่ะเห็นปรมัตถสภาวธรรมหรือไม่ หรือว่าเห็นสักเท่าไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าตัวกูของกู เรารู้ปรมัตถสภาวธรรมของตัวกู หรือของกูนี้กันสักเท่าไหร่ ถ้าเรามีความรู้สึกคิดนึกเป็นตัวเรา เป็นของเรา พอหยิบจับขึ้นมา ก็เป็นตัวกู เป็นของกูทุกอย่าง ก็เรียกว่ายังไม่เห็น เพราะเห็นไม่ได้ด้วยตา ต้องเห็นด้วยสติปัญญา หรือว่าถ้าตาก็ต้องเป็นตาของปัญญา เรียกว่าปัญญาจักษุ เป็นธาตุพิเศษ ยิ่งไปกว่าจักขุธาตุธรรมดา ถ้ารู้อย่างเห็นปรมัตถ์ก็หมายความว่า รู้ด้วยเห็นแล้ว ประจักษ์ด้วยใจแล้ว จึงจะเรียกว่ารู้ เดี๋ยวนี้เรารู้บ้าง ก็เพียงแต่ว่าภายนอก ที่ได้ยินได้ฟังการบรรยายชี้แจง ก็เรียกว่ารู้บ้าง แล้วเดี๋ยวก็ลืมบ้าง เรียกว่ารู้อย่างแบบที่ไม่เห็นปรมัตถสภาวธรรมรู้ หรือจำได้ แล้วก็ลืม รู้อย่างนี้ยังไม่สำเร็จประโยชน์ จำได้ พูดได้ เข้าใจได้ อย่างนี้ยังไม่สำเร็จประโยชน์เต็มที่ คือยังไม่มีการเห็นแจ้งในปรมัตถสภาวธรรม ต้องพยายามที่จะให้เราเห็นแจ้ง จนวางเฉยได้ ในสิ่งที่เข้ามากระทบ ซึ่งจะทำให้เกิดอภิชฌา หรือว่าเกิดโทมนัสที่จะพอใจ หรือจะไม่พอใจ ความรู้สึกที่จะเกิดมีสองอย่างเท่านั้น คือพอใจกับไม่พอใจ และทั้งสองอย่างนั้นเป็นเรื่องรบกวน ทำให้ไม่สงบสุข เป็นเรื่องของคนโง่ ไม่ใช่พุทธบริษัทที่ฉลาด ถ้าเป็นพุทธบริษัทที่ฉลาด เขาจะไม่มัวเสียเวลา เที่ยวพอใจ เที่ยวไม่พอใจ นั่นนี่อยู่ เวียงไปเวียงมา อยู่อย่างนั้น ต้องปกติได้ ต้องเฉยได้ นี่เรียกว่าผู้รู้อย่างที่เป็นพุทธบริษัท ว่าเขารู้สิ่งทั้งปวง ลึกลงไปถึงขั้นที่เรียกว่า รู้ปรมัตถสภาวธรรม พุทธทาสภิกขุ ที่มาธรรมบรรยายประจำวันเสาร์ในชุดปรมัตถสภาวธรรม หัวข้อเรื่องธาตุที่อยู่ในรูปอายตนะ เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2516 จากหนังสือชุดธรรมโฆษเล่มชื่อว่า ปรมัตถสภาวธรรม ทจุดสจุด ปัญญาวุฒโธ รวบรวม ตัวกู นี่คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ประชุมกันอยู่ หรือธาตุทั้งหลาย ประชุมกันอยู่ โดยชื่อเรียกอย่างนั้น อย่างนี้ ล้วนแต่เป็นธาตุทั้งนั้น